สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำคาราเมล fudge นะคะ แบบนี้นะคะคาราเมล fudge ก็ทำไว้ราดไอศครีมนะคะ หรือว่าจะราดวิปปิ้งครีมท็อปปิ้งอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะคาราเมลนะคะคาราเมลก็จะใช้แนะนำใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็แนะนำใช้ตัวนี้ อันนี้จะใส่เกลือนะคะ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะของ AEON เขาก็จะถูกกว่าหน่อย แต่ว่าจะมีความแข็งมากกว่า ตัวนี้จะนิ่มกว่า ถ้าสูตรก็ ใช้ประมาณ 55 กรัมนะคะ 55 กรัม หรือ 50 กรัมก็ได้ ถ้า 55 กรัมเนี่ย ก็เป็นเม็ดเม็ดแบบเนี้ย12 เม็ดนะคะ 12 เม็ด คาราเมล 55 กรัม ต่อนมนะคะ 30 ซีซีค่ะ ใส่ไปเลย เสร็จปุ๊บแหม่มก็จะยกไปเข้าเวฟนะคะ ความร้อนก็อยู่ที่ 600 วัตต์นะคะ 1 นาทีค่ะหลังจากที่เวฟ 600 วัตต์ 1 นาทีนะคะ เราก็ออกมาแล้วก็คนเขานะคะ แล้วเราก็จะไปเวฟต่อนะคะ 600 วัตต์ อีก 30 วินาทีนะคะค่ะ ก็หลังจากที่เวฟครั้งที่ 2 นะคะ 600 วัตต์ 30 วินาทีนะคะ ก็เขาจะออกมาเนื้อแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ข้นมากนะคะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นนะคะ ก็เราก็จะได้คาราเมล fudge นะคะ ก็เอาไว้ราดไอศครีม ราดวิปปิ้งครีม ราดแพนเค้ก ราดขนมปัง ราดป๊อปคอร์นนะคะ จะทานกับอะไรก็แล้วแต่ชอบเลย เนี่ยค่ะ วิธีง่ายๆ ลองไปทำดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ แบบนี้เห็นไหม เริ่มเหนียวแล้ว ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ คาราเมล ก็จะมาโรยคาราเมลโรยเยอะๆเลยนะคะ